วันนี้จะมาสอนการขึ้นชิ้นงานแบบใช้คำสั่ง Revole นะครับ Revole นะไม่ใช่ Revo ถ้า Revo นะกระบะ <laughs> Revole คือการขึ้น part ชิ้นงานโดยการหมุนรอบแกนกลางนะครับทำยังไงเดี๋ยวตามมาดูเลยตัวอย่างผมเนี่ยเป็นข้อต่อสแตนเลสลดขนาดนะครับอันดับแรกผมก็เขียนเส้น
ใน
center ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับเท่ากับความยาวของชิ้นงาน ต่อไปใช้คำสั่งลายนะครับสเก็ตชิ้นงานของเราขึ้นมาครับขั้นตอนนี้ต้องมีทักษะการมองแบบด้วยนะครับไม่งั้นสเก็ตไม่ถูกนะ เราจะเก็บ fillet ตั้งแต่สเก็ตเลยก็ได้นะครับหรือจะไปเก็บตอนที่มันขึ้นเป็นชิ้นงานแล้วก็ได้นะ ในตัวอย่างเนี่ยผมจะเก็บจากการสเก็ตเลยนะสเก็ตเสร็จแล้วก็ไปคลิกคำสั่ง Revole เลยครับคลิกเส้นที่เราทำการสเก็ตไว้ครับจะขึ้นภาพจำลองขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ได้แล้วก็กดโอเคได้เลย
แทนแทนข้อต่อสแตนเลสลดขนาดมาแล้ว ต่อไปเจาะรูด้านในใช้คำสั่ง shell ครับ เลือกพื้นผิวถูกต้องแล้วก็ใส่ขนาดความหนาของชิ้นงานเราเลย เมื่อใส่แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ ได้แล้วข้อต่อสแตนเลสลดขนาดของผมก็เก็บงาน
ต่อไป
chamfer ต่างๆครับ ใส่สีใส่วัสดุให้เรียบร้อยสำหรับคำสั่ง Revole เนี่ยเป็นคำสั่งที่ใช้ขึ้น part จำพวกงานที่เป็นทรงกระบอกแบบนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสาธิตการใช้คำสั่ง Revole เขียนข้อต่อสแตนเลสลดขนาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดบันทึกคลิปไว้ดูทีหลังได้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ